ช่วงสินทรัพย์จากงานวิจัยวันนี้นะครับจะเป็นการระดมงานวิจัยของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เพื่อที่จะไปช่วยพัฒนาศูนย์ภูฟ้าพัฒนาซึ่งเป็นโครงการส่วนพระองค์ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทั้งนี้ก็เพื่อการพัฒนาผลลัพธ์ที่ยั่งยืนไม่ส่งผลกระทบต่อธรรมชาติและให้ราษฎรมีความสามารถในการพึ่งพาตนเองได้ในอนาคต เราจะไปกับคุณนรวัฒน์นะครับที่อำเภอบ่อเกลือจังหวัดแพร่ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับช่วงสินทรัพย์จากงานวิจัยของเราในวันนี้นะครับเราจะมาพูดกันถึงเรื่องงานวิจัยและการพัฒนา ซึ่งจะดำเนินการควบคู่กันไปนะครับและก็งานวิจัยในครั้งนี้นะครับเราได้กำลังคนจากนักวิจัยของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ซึ่งเชี่ยวชาญเฉพาะด้านหลากหลายด้วยกันนะครับแล้วก็วันนี้ครับท่านหัวหน้าโครงการวิจัยในครั้งนี้ก็ได้มาอยู่กับเราแล้วนะครับท่านอาจารย์รองศาสตราจารย์ดรบุญวงศ์ไทยอุตสาหครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมก่อนอื่นก็ต้องถามอาจารย์แล้วครับว่างานวิจัยและการพัฒนาที่ผมพูดถึงนั้นท่านอาจารย์บุญวงศ์ได้ ทำอะไรเกี่ยวกับตรงนั้นครับอาจารย์
ครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในบริเวณศูนย์ภูฟ้าพัฒนานะครับ
อ๋อครับผม
ก่อนอื่นผมอยากจะเรียนอย่างนี้ว่า
ครับ
<coughs> ศูนย์ภูฟ้าพัฒนาเนี่ย ก่อตั้งขึ้นเมื่อเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2542 นะครับ
ครับผม
ตาม พระดำริขององค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ
อ๋อ ครับ
โดย ที่เรามักจะเรียกสั้นๆว่าศูนย์ภูฟ้านะครับ
ศูนย์ภูฟ้าครับ
ซึ่งศูนย์ภูฟ้าเนี่ยก็ตั้งอยู่ที่ตำบลภูฟ้านะครับอำเภอบ่อเกลือ
ครับ ครับ
จังหวัดน่าน
ครับผม
นะครับ โดยมีวัตถุประสงค์หลักก็เพื่อที่จะให้เป็นต้นแบบ
อืม
ในการที่จะพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของชุมชนชนบท
ครับ
นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริเวณตำบลภูฟ้า
อืม
ซึ่งถือว่าเป็นต้นกำเนิดของลุ่มน้ำน่านนะครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้น
ครับ
ต้นน้ำน่าน หากได้รับการพัฒนา
ครับ
ให้ มีความยั่งยืนมี
ครับความอุดมสมบูรณ์อยู่
ถูกต้องตามมีความอุดมสมบูรณ์ก็ย่อมส่งความอุดมสมบูรณ์ลงไปสู่ลุ่มน้ำในข้างล่าง
ครับผม ฮะ อืมครับ
แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าต้นน้ำถูกทำลาย
อืม
ความหายนะก็จะเกิดลงไปสู่พื้นที่
ครับ ด้านล่างด้วย
ด้านล่างด้วยรวมไปถึงกรุงเทพมหานครของเราด้วยนะครับ
อืม ใช่ครับผม
เพราะฉะนั้นศูนย์ภูฟ้าพัฒนาที่ก่อตั้งขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อเป้าหมายหลักก็เพื่อจะเป็นต้นแบบ
ครับ ครับ
ในการที่จะพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของชุมชนชนบทในตรงนี้นะครับ
อืม ครับ
เมื่อก่อตั้งขึ้นมาแล้วเนี่ย
ครับ
ก็มีหน่วยงานต่างๆถึง 23 หน่วยงานเข้ามาร่วมด้วยรวมทั้งของส่วนพระองค์ท่านก็รวมเป็น
โอ้โฮ ครับ
24 หน่วยงานนะครับ
ครับผม
ทีนี้ถ้าถามว่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยเข้ามาร่วมเมื่อไหร่
ครับ
ก็ต้องขอเรียนว่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เข้ามาร่วมตั้งแต่เริ่มแรก
อืม ครับ
นะครับปี 2542
42ครับ
43 ต่อเนื่องกันนะครับ
มาจนถึงปัจจุบันเลยนะครับ
แล้วก็ถ้าถามว่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทำอะไรไปบ้างนะครับ
ครับ
ความจริงแล้วจะว่าเป็นโชคดีของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็ใช่เพราะว่ากิจกรรมของบริเวณศูนย์ภูฟ้าพัฒนานี้นะครับ
ฮะ ครับผม
ส่วนใหญ่แล้วก็เกี่ยวกับการพัฒนาชนบทส่วนใหญ่แล้วก็เกี่ยวกับภาคการเกษตร
อืม
อย่างครบวงจรนะครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้น เมื่อมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เข้ามาเริ่มร่วมโครงการอันนี้
ครับ
เราก็ตั้งแนวคิดไว้ว่าอันตัวที่1จะต้องเป็นการพัฒนาอย่างยั่งยืนบนพื้นฐานของการเกษตรเป็นหลัก
อืม ครับ
ประการที่2ในแนวทางการวิจัยของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในที่ภูฟ้านี่นะครับก็จะต้องมีประชาชนในท้องถิ่นเข้ามามีส่วนร่วมนะครับ
ครับ อืม
โดยเรายึดหลัก2ประการนี้พัฒนาอย่างยั่งยืนแล้วก็ประชาชนในท้องถิ่นเข้ามามีส่วนร่วมนะครับ
ครับ ครับ มีแนวร่วม อืมครับผม
จากนั้นเราก็สร้างเป็นโครงการวิจัยขึ้นมานะครับ
ครับแล้วต้องถามอาจารย์ล่ะครับว่าเมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ยเสียงตอบรับจากชุมชนเป็นยังไงบ้างครับ
เสียงตอบรับจากชุมชนนะครับ
ครับผม
ขึ้นอยู่กับโครงการอันที่ 1 2 ระยะ
ครับฮะ อืมครับ
ขึ้นอยู่กับระยะนั้นก็หมายความในระยะแรกเนี่ยเสียงตอบรับยังไม่มากนัก
ครับ ครับผม
ทั้งนี้ก็เพราะว่าวิถีชีวิต
ครับ
ของคนที่เขาอยู่เดิมนั้นเขาเคยทำไร่เคยปลูกพืชล้มลุกอะไรต่ออะไร
ฮะ ฮะ
ไปพวกนั้นนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราเอาไม้ที่มันมีอายุยืนนะครับแล้วก็มีระยะการเก็บเกี่ยวยาวเป็นต้นว่าไม้ผลเนี่ยมะม่วงอย่างน้อยก็ต้อง
อืม ครับ ครับ
3-4 ปีถึงจะเก็บเกี่ยวได้
ใช่ ฮะ
ในขณะที่ข้าวโพด 4 เดือนเก็บเกี่ยวได้เพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
คำตอบก็คือว่าการยอมรับในระยะแรก
ครับ
ก็ไม่มากนักแต่ว่าเราก็พยายามถ่ายทอดเทคโนโลยีแล้วก็ อธิบายแล้วก็ในตอนนี้ถือว่าการยอมรับอยู่ในระดับที่ใช้ได้นะครับประการที่2การยอมรับ
ครับ นะฮะ ครับ
ที่ว่าขึ้นอยู่กับลักษณะงานนะครับ
ครับ
เป็นต้นว่า หน่อไม้เนี่ย ไม้ผลนะครับหรือผลไม้จะยอมรับง่ายกว่าป่าไม้
ใช่
ทั้งนี้ก็เพราะว่าหน่อไม้หรือว่าไม้ไผ่เนี่ยหน่อไม้ผลไม้เนี่ยให้ผลตอบแทนในทางตรงในขณะที่ป่าไม้นั้นน่ะ
ครับผม ครับ
ให้ผลตอบแทนในทางอ้อมและก็ต้องใช้เวลานานกว่าที่จะตัดไม้ก่อมาใช้ประโยชน์ได้หรือว่าไม้ที่เราปลูกมาใช้ประโยชน์ได้
ครับผม ใช่ ครับผม
เพราะฉะนั้นการยอมรับก็ขึ้นอยู่กับระยะเวลาช่วงแรก
ครับ ครับ
อาจจะยอมรับไม่มากนักแต่ว่าค่อยเพิ่มขึ้นอันที่สองขึ้นอยู่กับลักษณะของโครงการ
ครับ ครับ อืม
โครงการที่ก่อให้เกิดผลตอบแทนในทางตรง
ครับ
ผมหมายถึงผลตอบแทนในทางเศรษฐกิจ
ครับ
ย่อมได้รับการยอมรับง่ายและเร็วกว่าโครงการที่ ก่อให้เกิดผลตอบแทนในทางอ้อมหรือต้องใช้ระยะเวลานาน
ฮะ นานครับ
นะครับในลักษณะการพัฒนาอย่างยั่งยืนนั้น
ครับ
ต้องมีความยั่งยืนทางระบบนิเวศ
ฮะ
ยั่งยืนทางเศรษฐกิจยั่งยืนทางสังคมเพราะฉะนั้นในการระบบการปลูกพืชต้องผสมผสานให้เกิดความหลากหลายทางชีวภาพเกิดขึ้นมาในศูนย์ภูฟ้าพัฒนาครับ
ครับ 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 อืม ครับ นั่นหมายถึงว่าเราพยายามทำโครงการตรงนี้เพื่อให้เกิดความยั่งยืน
ครับ
กับชุมชนอย่างที่อาจารย์ได้เรียนตั้งแต่แรกนะครับว่าเมื่อลุ่มน้ำด้านบนเนี่ยชุ่มชื่นมีความอุดมสมบูรณ์
ครับ
ลงไปมันก็จะมีการพัฒนาขึ้น
ครับ
มันตรงนี้คือโครงการต้นแบบ
ครับ
ถูกต้องไหมฮะเมื่อโครงการสำเร็จเนี่ยมันก็คือจะไป
ครับ
ทำการพัฒนาที่ส่วนอื่นด้วย
ครับ
นะฮะทีนี้ไม่ทราบว่าระยะเวลาในการใช้
ครับครับ
ดำเนินงานโครงการนี้นานไหมครับอาจารย์
ระยะเวลาในส่วนของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับที่ได้รับการสนับสนุนทุนอุดหนุนการวิจัยผ่านทางสถาบันวิจัยและพัฒนาแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ
ครับผม ครับ ครับผม
เราตั้งโครงการไว้เป็นโครงการ6ปีนะครับ
6 ปีครับ
บางท่านอาจจะมองว่ามันเป็นโครงการที่ยาวแต่6ปีเนี่ยสำหรับข้าวโพด
ครับ
ข้าวไร่อาจจะยาวแต่สำหรับผลไม้สำหรับไม้ผลยืนต้น
ครับ ครับ ครับ
สำหรับไม้ป่านี่ไม่ยาวนะครับเพราะนั้นระยะแรกเนี่ยเราใช้เวลา6ปีนะครับ
ครับ ใช่ ครับ ครับผมก็ต้องบอกท่านผู้ชมนะครับว่ามันเป็นระยะเวลาที่นานซึ่ง บางครั้งเนี่ยท่านผู้ชมที่มองเอ๊ะโครงการมันจะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนแต่ว่าณตรงนี้เราได้ทดลองทำจริงๆแล้ว
ครับ ครับ
จนมาปีนี้ปีที่อะไหรนะครับปีที่3ไหมครับอาจารย์
ปีนี้เข้าปีที่2ของโครงการนะครับในแง่งบประมาณนะครับครับครับ
ออกปีที่2 นะครับผม ครับผมแต่ว่าการดำเนินงานก็
ครับครับ
ไปได้แล้วนะครับเข้าใจว่าท่านผู้ชมคงจะได้เกร็ดความรู้อะไรเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ มีความเข้าใจเพิ่มขึ้นว่าเมื่อความสมบูรณ์มีความเป็นไปได้นะครับในเรื่องของป่าไม้ต่างๆมีความยั่งยืนเนี่ย ผืนน้ำด้านล่างนะครับชีวิตคนเป็นอยู่ด้านล่างเนี่ยก็จะดีขึ้น
ครับ
นะฮะเป็นลักษณะอย่างนั้นสุดท้ายครับอาจารย์อยากจะให้อาจารย์สรุปนิดนึงว่า ในการทำโครงการครั้งนี้เรามุ่งหวังที่จะให้อะไรเกิดขึ้นบ้างครับอาจารย์
ครับ สิ่งที่ทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มุ่งหวังก็
ครับ
คล้อยตามแนวพระราชดำริขององค์สมเด็จพระเทพนะครับ
ครับ ครับ
นั่นก็หมายความว่า ต้องให้ประชาชนมีส่วนร่วมจะต้องมีการพัฒนาอย่างยั่งยืน
ครับ ครับ
แล้วก็จะต้อง ในฐานะที่เป็นสถาบันการศึกษานะครับ
ครับผม
จะต้องเป็นต้นแบบที่ดีในการที่จะให้ประชาชนในท้องถิ่นให้ชาวบ้านเนี่ย
ครับ ครับ
ได้นำไปเป็นตัวอย่างในการปฏิบัติได้โดยในอนาคตนะครับ
ครับผม ครับผมแหมต้องขอขอบคุณอาจารย์บุญวงศ์มากนะครับวันนี้เราได้มาคุยกันถึงว่างานวิจัยนะครับใครจะบอกว่าอยู่แต่ในกระดาษนั้นในปัจจุบันนี้เรานำออกมาสู่สังคมมาช่วยแก้ไขปัญหานะครับในสังคมต่างๆให้มันเกิดขึ้นได้นะครับนั่นคือความพยายามของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ซึ่งจะ ออกมาช่วยสังคมโดยตลอดนะครับผมซึ่งวันนี้ครับช่วงสินทรัพย์จากงานวิจัยก็น่าเสียดายหมดเวลาลงแล้วครับอาจารย์
ครับครับ
นะครับยังไงเราจะติดตามโครงการนี้ต่อไปนะครับ
ครับ
เมื่อวันข้างหน้ามันสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะนำสู่ บอกท่านผู้ชมอีกทีหนึ่งนะฮะก็คงต้องรบกวนอาจารย์บุญวงศ์มา
ครับ ครับ ครับครับ
สรุปกันอีกทีหนึ่งสำหรับโครงการข้างหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ยินดีครับ ครับ ครับครับ
ช่วงสินทรัพย์จากงานวิจัยสนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง